ธนบัตรไทยชุดปัจจุบันที่ออกใช้ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการรวม พระเจ้าอยู่หัวมหาราชทั้งสิ้น ตั้งแต่ยุค สุโขทัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ผู้ประดิษฐ์อักษรไทย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ผู้กอบกู้แผ่นดินไทยครั้งที่หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราช พศ สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึง พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ผู้กอบกู้แผ่นดินไทยครั้งที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ผู้ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ หรือกรุงเทพ และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ธนบัตรชุดนี้เป็นการแสดงประวัติศาสตร์ของชาติไทย ตั้งแต่ปี พศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึงปี พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ออกแบบได้สวยงามมากครับ